เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็เคยท่องเที่ยวมาหลายครั้งมากมายนะครับ เวลาเราไปสนามบินเนี่ยก็ต้องเอากระเป๋าไปเช็คอินใช่ไหมแต่ว่าหลังจากที่เรากระเป๋าไปเช็คอินเนี่ยเราก็ไม่เห็นกระเป๋าใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราอยู่ที่สนามบินมิวนิกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่ากระเป๋าของเราเนี่ยหลังจากที่เราไม่เห็นแล้วเนี่ย เบื้องหลังจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนตั้งแต่ตอนที่เราเอากระเป๋าขึ้น belt ไป จนถึงตอนที่มันอยู่ไปใต้ท้องเครื่องนะครับ จะผ่านขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ วันนี้พิเศษมากเลยนะครับสำหรับคนดู Roving Round สำหรับตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเป็นการทำความฝันให้เป็นจริงนะครับ เพราะว่าเมื่อตอนเด็กเนี่ยชอบการ์ตูนเรื่อง Toy Story มากนะครับ โดยเฉพาะภาค สอง มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับ ตอนใกล้ๆจะจบแล้ว จะมีฉากที่เอ็ดดี้เนี่ย จะต้องไปเมืองนอกนะครับ ก็คือถูกใส่กระเป๋าเดินทางมาแล้วแหละ แล้วก็มีเพื่อนๆของเล่นเนี่ยตามไปช่วยนะครับ ฉากนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับด้านหลังของเคาน์เตอร์เช็คอินที่ airport นะครับ ก็จะเป็นแบบสายพานคล้องไปคล้องมาแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะครับ ว่าจะเหมือนในการ์ตูนหรือเปล่า
Go through. Just need to find that case.
แต่เดี๋ยวเราพามาดูนะครับว่าตั้งแต่ตอนแรกจนถึงกระเป๋าเราจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยต้องผ่านอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มที่ตอนเช็คอินนะ ตอนเช็คอินปุ๊บเนี่ย กระเป๋าเราก็จะผ่านกับตรงนี้ไปนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องสแกนขั้นแรกนะครับเขาจะสแกนวัตถุต้องสงสัยนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านไปเนี่ย ถ้ามันมีอะไรต้องสงสัยนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายไป แล้วก็จะพนักงานก็จะเช็คนะครับ เปิดกระเป๋าเช็คเลยนะครับ ว่ามีอะไรแบบ อันตรายข้างในหรือเปล่า ถ้าโอเคก็ผ่าน นะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้เลย พนักงานก็ยกขึ้น ยกขึ้นกล่องที่ใส่ luggage หรือว่ากระเป๋าเดินทางนะครับ แล้วก็แพ็คขึ้นเครื่องบินเลยนะครับ ซึ่งบอกก่อนนะว่าไอ้ตรง belt ตรงนี้ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็ต่อวันเนี่ย รองรับกระเป๋าได้ถึง สองแสน กว่าชิ้นนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนถัดมานะครับ เครื่องลงจอดปุ๊บ กระเป๋าเราก็ถูกเอามา ตรง belt ตรงนี้นะครับ มาสแกนอีกรอบหนึ่งตรงเครื่องนี้ แล้วก็ถ้ามีอะไรต้องสงสัยก็มาเปิดกระเป๋าดูนะครับ ว่ามีอะไรอันตรายหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ผ่านได้พิเศษตรงนี้นึงนะครับ ว่าจะมีน้องหมามาช่วยดม วัตถุอันตราย เช่นพวกยาเสพติดหรือว่าพวกอาวุธอะไรพวกนี้นะครับ ที่มีกลิ่นพวกดินปืนนะ ก็จะมี ส่วนใหญ่นะครับ ประเทศที่มีชื่อเสียงทางด้านพวกนี้ก็จะเป็น อ่า ก็จะมีน้องหมามาช่วยตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความแน่ใจ จากนั้นเนี่ยถ้าถ้าทุกอย่างโอเคนะครับเขาก็จะมา belt ตรงรับกระเป๋าที่เวลาเราลงเครื่องมารับกระเป๋าได้เลย process ทุกอย่างเนี่ยมันถือว่าเร็วมากนะครับ เพราะงั้นเวลามาลงที่มิวนิกเนี่ย โอกาสที่เครื่องจะ delay เนี่ยถือว่ามีน้อยมากนะครับ แล้วก็โอกาสที่เราจะตกเครื่องในการไปต่อเครื่องอีกที่หนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่ามีน้อยมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เวลาเราเหมือนกับเราเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะครับแล้วเราก็เอากระเป๋าวางบน belt ใช่ไหม แล้วก็มันก็จะเลื่อนไปนะครับเราก็จะเหมือนกับเลี้ยวไปทางที่เรามองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ก็คือหลังจากตรงที่เรามองไม่เห็นนะครับ มันก็จะเนี่ยลงมาทางนี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยสแกนบาร์โค้ดนะครับ ว่าปลายทางของเราเนี่ยไปไหน แล้วเขาก็จะไปแยกเข้าตู้ เนี่ยครับตู้เป็นตู้เก็บกระเป๋าเดินทาง ที่เอาไว้ใส่ใต้ท้องเครื่องบินนะครับ เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยสายพาน นี่ก็มีรออยู่เต็มเลยนะครับ อันนี้เป็น flight ไปแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ที่มิวนิกจากจากมิวนิกไปแฟรงก์เฟิร์ตนี่ตรงนี้เป็นโซนสำหรับผู้โดยสารนะครับ ที่เช็คอินอาจจะ กระชั้นชิดหน่อยนะครับหรือว่า last minute check in นะครับเขาก็จะให้กระเป๋าเนี่ยลงมาแบบสไลเดอร์อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยจะหยิบกระเป๋าไปแล้วขึ้นรถนะครับ แล้วก็เหมือนกับซิ่งไปที่ใต้ท้องใต้ท้องเครื่องบินเลยนะครับ เพื่อให้ กระเป๋าเนี่ยไปได้ทันนะครับ กระเป๋าจะถูกเข้าเครื่องสแกนนะครับ เวลามาถึงหรือว่า เเวลาเราเช็คอินเนี่ยกระเป๋าก็จะลงมา แล้วก็จะเข้าเครื่องสแกนตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรต้องสงสัยหรือเปล่า อ่าครับตรงนี้ก็คือเป็น process ที่เขาจะ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ตรงนู้นนะครับ เป็นตู้เป็นเหมือนกับเป็นกล่องใส่กระเป๋าเดินทางนะครับลงออกมาจากเครื่องบินเลยใต้ท้องเครื่องนะครับ แล้วเขาก็จะมีรถมาส่งตรงนี้ แล้วก็จะมีพนักงานนะครับ เปิดแล้วก็เอากระเป๋าใส่สายพานตรงนี้นะครับ แล้วก็จะให้มันผ่านเครื่องตรงนี้นะครับ เครื่องอันนี้ก็คือเป็นเครื่องที่เหมือนกับเขาจะสแกนบาร์โค้ดตรง tag tag ตรงกระเป๋าเดินทางเรานะครับ ว่า ถ้าเป็นที่มิวนิกเนี่ยเขาก็ส่งขึ้นไปบน belt ข้างบนให้เราก็ pick up เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปลายทางที่อื่นที่มันต้องไป connect ไปเปลี่ยนเครื่องนะครับ เขาก็จะไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ให้มัน ไปไปอยู่ใต้ท้องเครื่องอีกอีกลำหนึ่งนะครับสำหรับปลายทางของเรา ถ้ามันไม่สามารถสแกนได้นะครับเขาก็จะออกมาทางช่องนี้ นะครับ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่มา ดู tag นะครับ แล้วก็สแกนด้วยด้วยมือเลย นะครับ แล้วก็ไป ปล่อยไปต่อนะครับ ตาม ปลายทางของของ กระเป๋าเดินทางนะครับ เนี่ยนี่กระเป๋าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างบนด้วยนะว่าจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับ นี่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยรัวๆ นี่ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่ไปไปต่อต่อเครื่องนะครับเขาก็จะแยกตรงนี้ออกมาเลย แล้วก็ตาม ไปลงเครื่องถัดถัดไปเลยนะครับสำหรับใบอื่นนะครับ ก็จะตรงไปตรงที่รับกระเป๋าเลยนะครับนี่ ยกตัวอย่างหนึ่งเคสนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีต่อเครื่องไปอีกที่หนึ่งนะครับ เราวิ่งไปต่อเครื่องทันนะครับ แต่ว่ากระเป๋าเนี่ย ไม่ไปกับเรานะครับทำยังไง ตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ดูกระเป๋าเราให้นะครับว่าที่มันไปไม่ทันนะ เขาก็จะเป็นคนหา flight ที่มันสามารถส่งกระเป๋าเราเนี่ยตามไปกับเราได้ให้เร็วที่สุดนะครับ เหมือนกับเป็น agent ทัวร์นะครับที่หา flight flight ที่เร็วที่สุด เพื่อที่จะส่งกระเป๋าตามเราไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับ หลายคนอยากรู้นะครับว่าก่อนที่เราจะหยิบกระเป๋าจากที่ belt มานะครับ ข้างหลังตรงที่เราไม่เห็นเนี่ยมันเป็นยังไง เป็นอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเครื่องเรามาลงที่มิวนิกนะ รถคันนี้ก็จะไปเก็บกระเป๋าไปหยิบกระเป๋าเรามาจากใต้ท้องใต้ท้องเครื่องบินนะครับเราก็จะจะมีตู้ขนกระเป๋าเดินทางนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเปิดคอยแบบหยิบกระเป๋าให้เรามาลงบน belt นะครับ สุดจาก belt นี้ไปก็จะเป็นประตูที่เราเห็นเห็นกันปกตินะครับว่ากระเป๋าเนี่ยมันจะโผล่ออกมาจาก belt ข้างหลังไอ้ประตูนั้นน่ะ ก็คือตรงนี้นะครับ